เพื่อนบ้าน
อะระหะโต ธัมมา ธัมพุทุเลยเลยแม่งทั้ง
พวกเราโชคดีโชคดีนะบ้านหลังใหม่พวกเราสวยก็สวยใหญ่ก็ใหญ่ใกล้ออฟฟิศใกล้ที่ทำงานใกล้ที่เรียนด้วย
ไอ้หนูลูก
เสียงมาจากทางไหนอะ
ทางนี้
นี่ลูก
สวัสดีครับ
อันนี้ชื่ออะไรกันบ้างอะหนู
เฮียหนูชื่อปูจ้า
ปาร์คครับ
เปียกจ้า
ไอ้หนูแล้วแต่งตัวอย่างนี้ทำงานกันหรือยังลูก
ผมทำงานแล้วครับเป็นวิศวะโยธา
โอ้ยลูกปกทำอยู่เนี่ยเดือนเราเป็นแสน
ใช่ไอ้วิลเลียมอะใช่ไหม
เป็นแสนเลย
แล้วหนูล่ะลูก
ทำแล้วครับ
ทำอะไรจ้ะลูก
เป็นสัตว์
เป็น
สัตว์แพทย์
เว้นได้เหมือนกันนะลูกนะ
ไอ้หนูอะลูกฮะ
หนูเรียนอยู่นิเทศค่ะ
นิเทศเหรอ
จบไปโอ้ทำอะไรอะลูกฮะ
กินล้ำกินนะลูกฮะ
เก่งแต่ลูกมันเนอะ
ไม่จากกี้ผู้ว่าอะไรนะ
ลูกหลานป้าเก่ง
สุดยอดเลย
ป้าเก่ง
เยี่ยม
เข้าบ้านก็อย่าลืมไหว้เจ้าที่เจ้าทางด้วยนะลูกไปก่อนนะลูกเอ้ย
สวัสดีครับ
เฮียหนูว่าลุงกับป้าเขาแปลกๆปะ
แปลกดิ ถึงว่าบ้านที่เนินสูงเลยถมเก่ง
จริง
โอ้มันดีใจใช่ไหมไอ้แฟรงก์เฟิร์ต ไปเดินเล่นกันนะ ชิด เดิน โอ้ยลูกเลย โอ้เบาเบาลูกแฟรงก์เฟิร์ตลูกบ้านนี้มันสวยดีนะเนี่ย ถ้าเรามีตังค์เดี๋ยวเรามาอยู่ที่นี่กันนะแฟรงก์เฟิร์ตกลับบ้านเราดีกว่า ไอ้ยา ไอ้แฟรงค์ที่ตรงนี้ไม่ได้นะไปหนี ไปลูกแฟรงค์
เอ้ยหิวข้าวจังเลยไปซื้อข้าวกินดีกว่า เฮ้ยขี้หมา ใครเอาหมามาขี้วะ ลุง ลุงเอาหมามาขี้บ้านผมเหรอ
โอ้ยไม่ใช่ขอให้แฟรงก์เฟิร์ตมันหรอกไอ้นะ
ลุงหยุดจะไม่ใช่ได้ไงขี้ยังติดหมาลุงอยู่เลย
จำ จริงด้วย ไอ้หนูฟังลุงนะลูก มันปวดท้องมันก็ขี้ มันไม่รู้เรื่องหรอกลูกเอ้ย
เอาแต่นี่มันบ้านผมนะลุงทำไมลุงไม่เก็บขี้ไปอะ
ไอ้หนุ่มฟังนะลุงก็เป็นสัตวแพทย์น่าจะเข้าใจสัตว์โลกดีที่สุดนะ
เข้าใจก็ได้ลุงงั้นเอางี้ขี้เนี่ย ผมคืนให้ลุงแล้วกันนะ
ไอ้หนูไอ้หนู เฮ้ยโอ้โหดีนะไว ตาเถอะวิกกูจะหลุดแล้ว โอ๊ย เป็นไงเป็นไงไม่แก่กูไม่เจ๋งขนาดนี้หรอกเอากูฝากไว้ก่อนเถอะ
ไม่รับฝากลุง
เดี๋ยวมึงเจอกูแน่ไปแฟรงก์เฟิร์ตลงไป
รอบหน้าต้องระวังนะ
ลุงกับป้าเล่นเปิดบทสวดมนต์ทั้งคืนไม่ได้นอนเลย มะม่วงเหรอ อย่างน้อยก็มีเรื่องดีๆหรือว่า ดีกว่า
นั่นมันมะม่วงป้านี้
จะเป็นของป้าได้ไงมันอยู่ในบ้านหนูเนี่ย
แต่ป้าเป็นคนปลูกเองนะต้นเริ่มมาเทิมเนี่ยมันก็ต้องเป็นของป้าสิ
ป้าปลูกแต่กิ่งมันห้อยมาบ้านหนูแล้วมันหล่นในบ้านหนูก็ต้องเป็นของหนูดิ
มันจะห้อยไปทางไหนก็เรื่องของมันสิ
แล้วทำไมป้ามาเก็บตั้งแต่ตอนมันไม่ตกลงมาล่ะ
เอาก็กูเห็นของมึงเนี้ย
ป้าอย่าเม็ดเยอะได้ปะ
เม็ดอะไรก็มีอยู่เม็ดเดียวมะม่วงเลยจะทำไมมึงเอากี่เม็ด
ป้าอย่ามา .com ได้ไหม เมื่อคืนเสียงดังทั้งคืนแถมไม่นอนอย่างป้าโดนจัดระบบนะ
จัดระบบ ว่าอะไรกูไม่รู้หรอกแต่มะม่วงอะเป็นของข้ามาเลย
เอามาสิป้ามาดิ
เอารองเท้าฟาดเลยปุ๊บ
เสียงดังอะไรกันน่ะฮะ
ไอ้เหลิงมึงมาดูมึงยืนเลย มะม่วงเราปลูกกันมาเป็น10 ปีไอ้เด็กนี่มันมาเอาไป
เอาขโมยนี่
ก็มันตกที่บ้านผมก็ต้องเป็นของน้องผมดิ
อ่ะไอ้หนูนี่เมื่อวานก็ทีนึงแล้วมีปัญหา
ไอ้เนี่ยน่ะ
มาอยู่ทีหลังนี่ทำไมนิสัยแย่แบบนี้นะ
เอาเลยเอาเลย
เฮ้ยทำไมล่ะ
เฮ้ยหยุด พอแล้วเฮีย คืนแล้วจบใช่ไหม
ก็แค่เนี้ย
ถ้าหนูไม่ได้กินหมูปลาหนูกินอี
เฮ้ย ไอเด็กนี่ใช้มันแย่จริงๆ
โอ้โหไปคืนเขาทำไมเรา
ให้มันจบไปเฮีย
ไปเข้าไปในบ้านเลย
ไม่ต้องไล่ไปแน่บ้าน ไปเหอะเฮีย
ยาใจสุดๆ
โอ้ยเฮียกินอะไรอ่ะ
มาม่าหม่าล่ารสใหม่จ้ะอยากกินเมื่อไหร่ก็กินไม่ต้องรอเพื่อนไม่ต้องกลัวหัวเหม็น
นี่แบ่งกันหน่อยน่ากินขนาดนี้ขอกินด้วยดิ
อยู่ในมือแล้วขออีก แต่อยู่แค่นี้กินแค่นี้ก็มีความสุขกันเนอะ กินอะไรวะ กินหม่าล่าปะ ไม่ใช่อันนี้มันหอมสมุนไพร
เฮ้ย กิน
เฮ้ย
ไป เราก่อนเราก่อนเราตาม ไป เราจะตายกันหมดแล้วช่วยด้วยช่วยด้วยจะตายกันหมดแล้ว
ทำอะไรอะลุง
โหลุงลุงวิ่งไปไหนกันนะลูกฮะ
ก็ลุงเผาขยะอย่างเงี้ยใครเขาเนื้อไฟไหม้ปะ
เอาลุงก็ช่วยลดภาวะโลกร้อนไงเก็บขยะไว้ก็ไม่ได้ประโยชน์ก็เลยเผาซะเลยไง
โอ้โหถ้าฉลาดขนาดนั้นนะก็เผาเขาบ้านลุง
เฮ้ยแน่อย่างนี้ค่อยดีหน่อย
ขึ้นแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้อย่างนี้โอ้ยบ้านเนี้ยดีแล้ว คนเจ้าของเก่าอ่ะเขาไม่เคยมีปัญหาเลยนะไอ้หนูเพิ่งมาอยู่ทำไมมีปัญหาเยอะไปหมดเลย
โอ้ย
กูเลยกูมีปัญหาเลย
ไม่ใช่แค่นี้นะพี่ปุ๊ดวันก่อนนะก็เอาหมามาขี้ที่บ้านมะม่วงหล่นก็จะมาโวยวายอีกเปิดบทสวดไม่นอนทั้งคืนอย่าให้ฟ้องมากกว่านี้นะเฮีย
โอ้ยชอบเมียขนาดนี้เลยเหรอเอาจริงพวกเราชักไม่ไหวแล้วเหมือนกัน
อย่าไปยอมมันเอาเลยเฮีย
เฮียมีวิธี191เดี๋ยวได้เห็นก็ดีกันแน่ก็ดีกันแน่เห็น พูดอะไรอ่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสารวัตร
ผมไม่ใช่สารวัตรนะครับผมบริเวณวัดครับ
ว่าไปเฮ้อะน่าจะออกตลกแล้ว
ลูกไม่ทราบว่ามีเรื่องอะไรร้องเรียนกันเหรอครับ
คุณลุงคุณป้าบ้านเนี่ยครับเขาเผาขยะแล้วเขาเป่าควันเข้ามาในบ้านผมมาวุ่นวายกันหมดเลยครับนึกว่าไฟไหม้
พวกหนูเกือบเสียชีวิตแล้วนะคะคุณตำรวจ
งั้นเดี๋ยวผมจัดการให้ครับสวัสดีครับ
โอ้
ดีค่ะคุณตำรวจเพื่อนบ้านแจ้งมาว่าลุงกับป้าเผาขยะทำให้เขาเดือดร้อนนะครับผม
ไม่ได้ทำนะอูจะไปทำไหว
คุณไม่ได้ใส่ร้ายใช่ไหมครับ
ไม่ครับมีกล้องวงจรปิดอยู่ตรงนี้ครับ
เราไม่มีลูกหลานมาช่วยก็ต้องเผากันอย่างเงี้ย
อ้าวเมื่อกี้บอกว่าไม่ได้ทำนี่ไงคุณตำรวจโกหก
หลงลืมไปหมดแล้วแกไปหมด
ยืนไหวไหมครับคุณลุงโอ้
ลุงจะเป็นลมเอา
เมื่อวานมันก็ไม่แก่ขนาดนี้ว่ะวันนี้ทั้งแก่ทั้งหูตึงอีก
คืออย่างนี้นะครับคือผมไปคุยกับคุณลุงคุณป้ามาแล้วล่ะแกก็น่าสงสารนะครับอย่าไปรบกวนแกเลยดีกว่า ซึ่งหูก็ตึงขาก็อ่อนแรง
คุณตำรวจจะบ้าเหรอเขาการแสดงเห็นมองแต่ดาวพลูโตยังดูออกเลยเขาไม่ได้แก่
เขาไปแล้วไงบ้าง
เป็นเพื่อนบ้านกันก็คุยกันดีๆกันแล้วกันนะครับผมหมดหน้าที่แล้วผมขออนุญาตกลับก่อนนะครับผม
คุณตำรวจ
มาทำไมอ่ะ โอ้โหตำรวจอย่าไปเถียงเสียเวลาไอเด็ก
รบกวนบ้านกูก่อน
เฮ้ย โอ้จะแดกมะม่วงมึงให้หมดเลย
ถ้าตำรวจจัดการไม่ได้ ก็คงต้องใช้ความเชื่อจัดการ
พี่ตูนบอดี้สแลมอะนะ
เฮ้ย
ข้าไม่ได้ตาฝาดใช่ไหมเนี่ย
ไอ้นุ่มทำไมแต่งตัวแบบนี้เองเป็นใครเนี่ย
ข้าคือ เทวดาอารักษ์ของบ้านหลังนี้
ข้าไม่เชื่อหรอก โอ้ย
แล้วเจ้าที่บ้านข้าล่ะ
ก็เพื่อนข้าเองนั่นแหละแต่มันเก็บข้าวเก็บของหนีไปหมดละ เพราะพวกเจ้านี่
ถ้าเจ้าเป็นเทพเทวดาจริงมีพลังวิเศษไหมล่ะ
ข้าจะโชว์ให้พวกเจ้าได้ดู นี่คือพลังแห่งน้ำ
ข้าขอลมก่อนได้ไหมอยากดูลมอ่ะ
เรื่องมากนักแต่ข้าจัดให้ ลม
โอ้แรงสะใจเลยยายเฮ้ย พี่เจ้ามีพลังเยี่ยงนี้เลยเหรอ
ยังไม่หมดนะต่อไป เป็นน้ำ
น้ำเหรอ น้ำมันมาจากที่ไหนอะเนี่ย
เจ้าค่ะพอแล้วเจ้าค่ะ เชื่อแล้วเจ้าค่ะ
ถ้าได้น้ำแล้วก็ต่อไปข้าขอไฟ
โอ้ย เชื่ออีกแล้วไฟมามึงตายแน่ไอ้เหลิง
ข้าเชื่อแล้ว
ท่านเทพารักษ์มาปกปักรักษาบ้านข้าด้วยได้ไหม
พลังของข้า ถ้าเจ้าพอจะทำความดีดูแลเด็กๆบ้านนี้ข้าก็จะเผื่อแผ่ไปถึงเจ้าได้
ไอ้เด็กมันดื้อนะจะไปดูแลมันทำไม
และต้องหยุดว่าร้ายเด็กๆเหล่านั้นด้วยเหมือนที่เจ้าทำอยู่ตอนนี้
สาธุค่ะท่านไม่ว่าแล้วเจ้าค่ะ
ก่อนไปหลับตาซะสิ
โอ้ โอ้เจ็บปวด หนาวหนาว เอากูไปเช็ดตัวที
ไปไหนแล้ว
เฮ้ย
ไปแล้ว ไอ้เลิฟ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง
เอ้า
ไอ้หนู
ลุงเปียกป้าปูด
เอา
นี่
ของกินมาให้
เก็บมะม่วงมาฝากนะจาก
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
หนูชอบกิน
นี่มาม่าหมาล่ารสไหม
ป้ารู้เลยครับผมชอบกินรสเนี้ย
อร่อยอยู่แล้ว
ใครๆก็ชอบ
ขอบคุณครับ
ข้าวลูกเอา
อันนี้ด้วยเหรอ เยอะแยะเลย
เดี๋ยวลูกกับป้ากลับแล้ว
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะคะ
เดินดีๆกลับดีๆนะครับ
แย่แล้วน่ารักน่าชังเด็กสมัย
น่ารักกันเยอะเนอะ สุดท้ายก็แก้ไขปัญหาเพื่อนบ้านได้ละ พวกเรานี่มันเลิศนะ
สุดปัง ไม่มีเวียนเบสวูดไม่มีเวียนเบสวูดละ